สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิงผลงาน มาดูผลงานของอาจารย์ชัยทัศน์ทองแม้นนะครับ ร้านตั้งอยู่ยอดพิมานนะครับ แถวปากคลองตลาดนะครับ ปากคลองตลาดนะครับผม เป็นร้านระดับเทพครับ เป็นช่าง ที่ฝีมือดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ มาชมผลงานของอาจารย์ชัยทัศน์ทองแมนนะครับ ร้านของพี่แกอยู่ยอดพิมานนะครับ แถวปากคลองตลาดนะครับ มีเบอร์โทรนะครับเพื่อนๆ เบอร์โทร ให้เพื่อนๆ มีโอกาสแวะไปปากคลองตลาดครับพี่น้อง แวะไปหาอาจารย์ได้ครับ โทรสอบถามเส้นทางก่อนก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หก หก แปด หนึ่ง สี่ นะครับ อาจารย์ร้านจะตั้งอยู่ที่นั่นนะครับ แต่ในช่วงนี้ก็กำลังจัดและตกแต่งร้านอยู่นะครับ ขยับขยาย ใครสนใจ อยากเอางานไปให้ อาจารย์ชัยทัศน์ถักนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับเพื่อนๆ เพราะเป็นช่างฝีมือดีนะครับ ประสบการณ์ ประสบการณ์การถักนี่หลายปีครับ หลายปี สมัยก่อนพี่แกถักอยู่ อยู่ที่แถวท่าพระจันทร์นะครับ พอดีมีการจัดระเบียบนะครับ อาจารย์ชัยทัศน์ก็เลยย้ายมาอยู่แถวปากคลองตลาดครับ อยู่ตรงยอดพิมานนะครับ เป็นคล้ายๆท่าเรือนะพี่เพื่อนๆ คล้ายๆท่าเรืออยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ร้านพี่ร้านไออาจารย์ ชัยทัศน์ทองแมนนะครับเพื่อนๆ นี่ครับผลงาน ผลงานการถักมีความละเอียดนะครับ แล้วก็ งานจะสวยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเอามาให้ชม ใครสนใจ อยากปรึกษาอาจารย์เรื่องไม่ว่าจะเป็นออเดอร์งานออเดอร์ต่างๆ ก็ โทรไปได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หก หก แปด หนึ่ง สี่ นะครับ นี่ครับผลงาน เยอะแยะมากมายครับ ผลงาน ฝีมือเพิ่นนี่สุดยอดอีหลีครับ เป็นระดับปรมาจารย์นะครับ ใครมีวัตถุมงคล ที่อยากถักแบบฝีมือเนียบๆก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ติดต่อไปได้นะครับ หรือมีโอกาส ไปแถวปากคลองตลาดนะครับเพื่อนๆ โทรถามได้นะ โทรถามก่อนก็ได้เส้นทาง เพราะอาจารย์จะ ร้านจะอยู่ตรงยอดพิมานนั่นแหละครับ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างที่ผมบอกไปนะครับ นี่ครับผลงาน สุดยอดฝีมือ อีกคนนะครับที่ว่าสวยจริงๆ ใครมีโอกาสแวะไป ชมได้นะครับ ไปชมที่ร้านได้เลยนะครับ ตอนนี้อาจารย์ก็กำลังขยับขยายร้านให้ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่นี่ผลงานโอ้โหสุดยอดเลย ฝีมือนี่ละเอียดจริงๆครับ หาที่ติลำบากเลย เป็นยอดฝีมือครับ ไม่ว่าจะถักกรอบพระ ถักสร้อยเชือกเทียน คือคือเราไปให้อาจารย์ออกแบบให้ก็ได้ถ้าเรานึกภาพไม่ออกไปโทรไปปรึกษาให้อาจารย์ออกแบบให้ได้นะครับเพื่อนๆคือจะรับออกแบบด้วยนะครับเพราะบางที เราอยากได้ได้แบบไหนก็ ให้อาจารย์จัดให้ครับ นี่ครับ มีทั้งหินนะครับมีทั้งหินมีทั้งข้อมือ ออกแบบทุกอย่าง นี่ครับผลงาน เคยไปถ่ายร้านอาจารย์อยู่ครับช่วงนี้ก็โควิดก็ยัง ยังไม่มีโอกาสแวะไปครับ อันนี้ก็ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วก็มีโอกาสก็จะไปถ่าย ร้านอาจารย์ให้ดูอยู่ครับ มีโอกาสจะแวะไปอยู่ตอนนี้ก็กำลังยุ่งๆอยู่ก็เลยเอาภาพ เหมือนภาพนิ่งมาให้ดูก่อนนะครับ มีโอกาสต้องเดินทางไปร้านอาจารย์แน่นอนตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าอาจารย์กำลังจัดร้านให้เข้าที่เข้าทางก่อน แต่ก็โทรไปปรึกษาไปติดต่อได้นะ สำหรับเบอร์โทรของอาจารย์นี่ก็ศูนย์ แปด ห้านะครับหนึ่ง สอง หก หก แปด หนึ่ง สี่นะครับอย่าลืม โทรไปปรึกษานี่ครับผลงานครับไม่ว่าจะเป็นข้อมือนี่ข้อมือไอ้ไข่ไอ้ไข่ สวยงามละเอียดอ่อนมากครับ เป็นช่างที่ฝีมือดีครับไร้ที่ติ ผลงานแต่ละชิ้นนี่ เป็นงานแฮนด์เมดนะครับเพื่อนๆเป็นสุดยอดฝีมือของเพิ่นอีหลีคุณ งามครับงาม นี่ครับผลงานผลงานเป็นข้อมือครับ เป็นข้อมือเป็น กรอบพระอะไรมีหมดทักตะกรุดตั้งสิ ทักตะกรุดทักสายตะกรุด สอยหินสอยข้อมือ สอยยก รับทำอะครับรับทำทุกทุกอย่างครับ เพื่อนแวะมาได้เลยนะครับ ถนนยอดเอ้ยยอดพิมานนะครับยอดพิมานอยู่ถนนปากคลองตลาดนะครับ ปากคลองตลาด มีวัตถุมงคลไปให้อาจารย์ออกแบบให้ หรือสนใจอยากสั่งออเดอร์เชือกถักงานถักก็คุยไปคุยปรึกษาอาจารย์ได้นะครับ โทรไปได้เลยนะครับสำหรับ เพื่อนๆคนไหน สนใจงานฝีมือ อยาก ได้งานถัก ไปแจกใน งานมงคลต่างๆก็ติดต่ออาจารย์ได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หก หก แปด หนึ่ง สี่อาจารย์ชัยทัศน์ทองแมนนะครับ อย่าลืมอย่าลืมกันได้อย่าลืมกันเลย <laughs> นี่ครับ นี่ผลงานแต่ละชิ้นนี่สุดยอดจริงๆเป็นไงล่ะ อันนี้แค่ผลงานเล็กๆน้อยๆนะครับที่ร้านมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็ แวะไปชมผลงานของอาจารย์ได้นะครับอาจารย์ชัยทัศน์ทองแม้น อยู่ ยอดพิมานปากคลองตลาด มีโอกาสก็แวะไปชมได้ หรือโทรสอบถาม ราคงราคากันได้นะครับนี่ถักตะกรุดนะพี่น้อง ถักตะกรุดนี่สุดยอดจริงๆนี่ครับ ถักตะกรุดแล้วข้างๆนี่จะเป็นพวกลูกอมเป็นเบี้ยแก้ เห็นไหมสวย ออกแบบได้สวยงามครับ เป็นผลงานของอาจารย์ชัยทัศน์ทองแม้นนะครับ นี่ครับอันนี้จะเอาเหรียญ เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาถักนะครับเพื่อนๆหรือเพื่อนๆมีวัตถุมงคล เวลาไปก็ติดไม้ติดมือไปให้อาจารย์ถักได้ครับรอรับก็ได้นะครับรอรับได้เลย ถ้า ถ้ารีบไปไหนก่อนก็ไปเที่ยวก่อนแล้วก็กลับมาเอาได้ครับเพราะว่า ร้านของอาจารย์ก็ เราซื่อสัตย์ต่อลูกค้าครับเราซื่อสัตย์ต่อลูกค้า นี่ครับ จะเก็บรักษาวัตถุมงคลของ ลูกค้าทุกคนนะครับ นี่ผลงานเป็นข้อมือนะครับเพื่อนๆเป็นข้อมือ เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ก็เป็นสิงห์นะครับถัก มีหลายลายหลายแบบนะครับ นี่รู้สึกจะเป็น รูปสิงห์นะครับแล้วก็สร้อยก็จะเป็น ลายธงชาติ สวยงามจริงๆครับ สวยงาม แล้วก็นี่ครับสร้อย สร้อยที่ร้านนะดูสิผลงานมีทุกสีทุกแบบทุกลายนะครับเพื่อนๆความละเอียดของงานไม่ต้องพูดถึงนะครับ แต่ละชิ้นจะราคาไม่เท่ากันนะเพื่อนๆอยู่ที่การถัก ยากง่ายนะ ราคาจะไม่ใช่ราคาเดียวนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูมาดูเองก็ได้หรือจะติดต่อกับอาจารย์นะครับเพราะอาจารย์ก็จะมีมีมีไลน์นะครับมีไลน์ขึ้น ถ้าลงเบอร์ไว้แล้วก็โทรติดต่ออาจารย์ได้เลยนะครับ ถ้าเราสนใจสินค้า งานถัก หรือมีโอกาสแวะไปทางปากคลองตลาดก็โทรถามสอบถามเส้นทางกับอาจารย์ได้นะครับ โทรพูดคุยกันได้เป็นกันเองครับ ฝีมืออาจารย์ถ้าเราได้เอางานไปถักก็จะไม่ผิดหวังนะครับ ผลงานสุดยอดครับผลงาน เพราะว่าประสบการณ์ครับประสบการณ์ ด้านการงานถักนี่ หลายปีครับหลายปี นี่ครับ เป็นแนวหินอย่างนี้ก็มีถ้าเพื่อนๆชอบ ชอบสร้อยประเภทมีหินมีพวก ลูกปัดอะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันครับ คือจะรวมไว้ที่นี่หมดอะครับ นี่ครับผลงานถักกรอบพระแล้วก็พร้อมสร้อยนะครับเพื่อนๆ ผลงานของอาจารย์สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย แต่ละชิ้นนี่ดูสิผลงาน ไม่ธรรมดาจริงๆ เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะไปได้เด้อหรือว่าโทรไปหาอาจารย์เพิ่นก่อนก็ได้ เพื่อไปสอบไปถามเพื่ออยากเอาผลงานไปถัก เพราะว่าแต่ละอาจารย์ในฝีมือบ่คือกันนะครับ ที่ผมเคยไปทายไปใดกะแต่ละคนก็ฝีมือมีเอกลักษณ์แล้วแต่คนชอบนะครับ งานถัก คนถักงานเขาจะ ช่วยกันครับสนับสนุนกัน ผลงานของแต่ละคนแต่ละช่างจะไม่เหมือนกันแล้วแต่คนชอบนะครับเพื่อนๆนี่พวกหินมงคลก็มีนะหินมงคล นี่ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาพระศิวะหรืออะไรนี่ นี่ครับหินเนี่ย หินค้อย แล้วก็พวก งาต่างๆนี้ครับ นี่ครับเป็นข้อมือ เป็นข้อมือเชือกถักเป็นลูกปัดเป็นหิน ที่นี่ครบเลยครับมานี่ครบเลย เพื่อนๆอยากรับไปขายก็ต้องมาคุยกับอาจารย์นะ ว่าราคาส่งจะเท่าไหร่นะครับเผื่อบางคนไปขายที่ต่างจังหวัด สนใจที่จะ เอางานพวกนี้ไปถักเอ้ยไปขายเลยโดยที่เราไม่ต้องถักเอง ให้อาจารย์ถักให้นี่จะคิดยังไงก็ต้องมา พูดคุยกันเดี๋ยวนี้ก็เทคโนโลยีก็ สามารถไลน์หากันคุยกันได้นะครับเพื่อนๆหรือถ้า มีโอกาสจริงๆมีเวลา อยู่ไม่ไกลก็แวะมาได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ สถานการณ์โรคระบาดโควิดก็ผ่อนคลายลงและเราก็ฉีดวัคซีนกัน มีโอกาสก็แวะมาได้นะครับ เผื่อใครมีโอกาสแวะมาทาง ปากคลองตลาดนะครับที่เขาขายดอกไม้เยอะๆนั่นแหละครับผม อาจารย์เขาจะอยู่นั่นนะครับอยู่ตรงท่าเรือท่าเรือยอดพิมานนะครับเขาเรียก สอบถามคนแถวนั้นก็รู้นะครับถ้าเราไม่รู้เราก็โทรสอบถามก่อนได้ตามเบอร์ของอาจารย์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หก หก แปด หนึ่ง สี่ นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจผลงานถักของ อาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับฝากผลงานอาจารย์ด้วยนะครับ
Show you off in Lambos out on Collins. I be.